กินเที่ยวเล่นเบนกับเกดวันนี้เราจะพาไปที่คาเฟ่ต้องการ
กินเที่ยวเล่นเบนกับเกดวันนี้เราจะพาไปที่คาเฟ่ต้องการ สวัสดีค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่คาเฟ่ต้องการแล้วนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นลานจอดรถของทางคาเฟ่นะคะ มีพื้นที่จอดรถกว้างมาก สะดวกสบายแน่นอนป่ะค่ะเราเดินเข้าไปข้างในคาเฟ่กันเลย อันนี้คือป้ายหน้าร้านนะคะทุกคน ไปกันเลย อยากจะบอกว่าเดินเข้ามานะคะ เราเห็นไอตรงนี้เรารู้สึกว่าเราชอบมากเหมือนเราเข้ามาในเอ่ออีกมิติหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ ข้างในคือแบบว่าร่มรื่นเย็นสบายและสวยมากๆ ไปกันเลยค่ะ เราเดินเข้าไปในร้านกันเลยนะคะ ไปค่ะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นภายในร้านนะคะ ก็จะตกแต่งแบบว่าสบายๆโล่งๆตานะคะ รู้สึกว่าแบบว่าธรรมชาติมองเห็นทุกอย่างได้แบบว่าดีเลย และนี้ก็จะเป็นเมนูของทางร้านนะคะ มีเยอะมากๆ มีทั้งพิซซ่า สปาเกตตี้ อาหารใต้ ของทะเล แล้วก็ยำนะคะ เมนูแซ่บๆแบบว่าเยอะมากๆเลย เมนูแนะนำก็เยอะมากๆ อยากให้ทุกคนมาลองกินกันดูนะ และชอบการบริการของที่นี่มาก คือเมนูเยอะจนเราแบบว่า ไม่รู้จะเลือกกินอะไรก็มีพี่พนักงานนะคะ คอยแนะนำแล้วก็เสนอเมนูมาให้เราทุกอย่างเลย ประทับใจสุดๆ อันนี้จะเป็นแตงโมปั่นนะคะสองแก้วสำหรับเราสองคนนะคะ อยากจะบอกว่าอร่อยมากๆ ปั่นได้ดีมากแล้วก็หวานมาก เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูรอบๆบริเวณของคาเฟ่นะคะ อันนี้จะเป็นมุมสวนนะคะ ภายนอกของคาเฟ่นะคะ ก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้ใบหญ้าต่างๆ เอ่ย โต๊ะเก้าอี้ทุกอย่างคือเต็มคาราเบลมากๆนะคะ ทุกคนก็จะเห็นวิวแม่น้ำแควนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ขนาดนั่งข้างในเป็นกระจกแบบนี้ก็ยังเห็นนะทุกคน ส่วนใครนะคะไม่ว่าจะมาเวลาไหนนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวว่าที่นั่งจะเต็มหรืออะไรทั้งสิ้นนะคะ ก็มีที่นั่งเพียงพอแน่นอนทั้งข้างในแล้วก็ข้างนอกนะคะ ทางร้านนะคะจะเปิดคาเฟ่ทุกวันเลยนะคะ ปิดเที่ยงคืนเลย แล้วก็จะมีทานอาหารบนแพกลางแม่น้ำแควเลยนะคะ วิวบรรยากาศสวยมาก ทุกคนดูสิ อันนี้จะเป็นโซนบาร์ข้างนอกนะคะ ที่เขาจะเริ่มเปิดตั้งแต่หกโมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ ส่วนข้างในนะคะจะเป็นสำหรับคาเฟ่นะคะ ก็จะเป็นบาร์แบบว่าเครื่องดื่ม กาแฟกาแฟน้ำต่างๆเอ่ยแล้วก็จะมีเค้กนะทุกคน ทุกคนเห็นเค้กไหมเค้กน่ากินมากๆเลย ราคาบอกเลยนะคะว่า ไม่ค่อยแรง จะเป็นราคาสำหรับแบบว่าคาเฟ่ทั่วๆไปนะคะ ไปค่ะ เราจะพาเดินขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะ ที่นี่เขามีด่านฟ้าแบบว่าไม่เชิงด่านฟ้าสิ ก็เรียกว่าชั้นสองละกัน ก็ชั้นสองของคาเฟ่นะคะ ก็จะเห็นวิวแม่น้ำแบบชัดเจนแบบนี้เลย ยิ่งช่วงตอนเย็นนะคะพระอาทิตย์ตกเนี่ยคือแบบ the best มากๆ และข้างบนนะคะเขาก็มีสำรองที่นั่งไว้หลายโต๊ะมากๆเลยนะทุกคน ใครที่ชอบแบบไหนต้องการแบบไหนก็สามารถเลือกได้ตามสะดวกเลยนะ ไปกันต่อเลยค่ะ ออเดอร์ของเรามาแล้ว อย่างแรกนะคะก็จะเป็นตำถาดปูปลาร้านะคะ อย่างที่สองนะคะก็จะเป็นแกงเหลืองหมูใส่ยอดมะพร้าวแล้วก็ไหลบัวนะคะ ทุกคนดูอร่อยจัดจ้านมากๆ อยากให้ทุกคนลองชิม เมนูต่อไปนะคะ เป็นปลากระพงสองใจนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นราดพริกนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นราดน้ำปลานะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่าเมนูนี้คือที่สุดอร่อยมากๆ อยากให้ทุกคนมาลองเมนูนี้จริงๆ เพราะเราไม่ต้องเลือกว่าเราจะเอาราดพริกหรือราดน้ำปลานะทุกคน เพราะว่ามันสามารถกินได้สองอย่างในจานเดียวเลย คำแรกไปแล้วค่ะ คุณเธอบอกว่าอร่อยมากๆ
เหมือนกะเพราผัด ผัด หวานหวานกะเพรา อร่อยนะ
ต่อไปเลยค่ะ เมนูนี้บอกว่าเด็ดที่สุดเป็นไฮไลท์ของคาเฟ่เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือ กุ้งเผา เขาผ่ากลางแบบนี้มาให้เราเลยนะทุกคน สี่ตัวแบบจุกๆอ่ะ หัวมันแบบเยิ้มๆ อร่อยมาก กินง่ายแล้วก็มือก็ไม่เปื้อนด้วยนะทุกคน เราสามารถกินทุกอย่างในตัวกุ้งได้เลยโดยที่มือไม่เปื้อน ถือว่าดี คำแรกไปเลยจ้ะ สุดยอด บอกได้คำเดียวว่า สุดยอด เรากินตัวไปแล้วนะคะ เราก็ต้องไปลองที่ มันกุ้งกันเลย ดูสิทุกคนมันเยิ้มๆเลยนะ กินกับข้าวร้อนๆก็คือที่สุด บอกเลยว่าที่สุด ไปกันเลยค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ขอเวลาไปทานข้าวกันก่อนนะคะ ดูซิว่าทุกอย่างจะหมดหรือเปล่า ไปกันเลย กินไปคุยไปแกะกุ้งให้กันไป โอ้โห โรแมนติกอะไรขนาดนี้ สรุปแล้วนะทุกคนเรากินทุกอย่างแบบหมดเกลี้ยงค่ะ มันอร่อยจริงๆนะ คุณเธอเขาบอกว่าสุดยอด และนี่ก็คือมูลค่าความเสียหายทั้งหมดที่เราได้ทำลงไป ร้องไห้ อิ่มกันแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ ก็เป็นเวลาห้าโมงกว่าๆแล้วเราจะพาทุกคนไปเก็บบรรยากาศตอนเย็นกัน นี่ทุกคนและตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเย็นนะคะ บริเวณรอบๆร้าน เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูรอบๆร้านกันอีกรอบนะคะ
ถ่าย ถ่ายอีกแล้ว
แนะนำนะคะสำหรับคนที่จะมาคาเฟ่ต้องการนะคะ ก็ขอแนะนำว่าต้องมาตอนเย็นนะคะ ทุกคนเพราะจะได้บรรยากาศที่ดีมากๆเห็นพระอาทิตย์ตก และแถมวงดนตรีด้วยนะคะ ที่ทางคาเฟ่นะคะ เขาจะมีวงดนตรีเล่นตั้งแต่หกโมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ รอบหน้าถ้าเรามาอีกเราจะไม่พลาดตรงโซนแพตรงนี้เด็ดขาดนะคะทุกคนบอกเลยว่ามันได้บรรยากาศจริงๆ และที่นี่นะคะก็มีให้อาหารปลาด้วยถุงละสิบบาทเอง เราก็สามารถให้อาหารปลาบริเวณรอบๆแพตรงนี้ได้เลยนะคะ
เคยดูหนังฝรั่งเรื่อง
เอออยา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 เดี๋ยวเขาจะถีบเธอลงเลยคนแรก
ยาปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชอบไหม
อีกหนึ่งความประทับใจของเรานะคะ นั่นก็คือห้องน้ำนั่นเอง ห้องน้ำที่นี่เขาสะอาดมากๆ และแถมติดแอร์ด้วยนะคะ ทุกคนเข้าไปก็คือสบายเย็นฉ่ำเลย ส่วนใครที่จะมาที่นี่นะคะ ก็ตามหมุด จี พี เอส มาได้เลยนะคะ ที่นี่เขาจะเปิดทุกวันและแถมมีวงดนตรีให้ชมกันด้วย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะคะ สุดยอด